สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะจ้าก่อนวันที่เจ็ดสิงหานะคะ ตอนนี้นี่ก็คือ เอ่อ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เขามีภารกิจที่จะต้องเก็บพวกไอ้ลูกเบอร์รี่ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันสุกเยอะมากแล้ว ตอนนี้ก็เลยจะต้องเก็บแล้วก็เก็บผักอย่างต่างๆ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น้ำคือเพลินนี่เด้อจ้า ลูกอันนี้นะ มันสุกคักแล้วนี่ เวลาเอาไปเอ็ดแยมนี่คง คงไม่ต้องใช้น้ำตาลเยอะ <laughs> ฝนตก เก็บยังไม่ได้หลายเท่าเท่าใดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยพากันเข้ามาหลบฝนอยู่เนี่ย ย่า ย่ามาช่วยเก็บไอ้ลูกกูสเบอร์รี่จ้ะ นะจ๊ะ เข้ามาเก็บอัน หมากไอ้นี้แครอท เหลือบ่หลายแล้วเดี๋ยวเก็บเบิร์ด หน่วยบักไง หัวใหญ่ๆนะคะ สดๆอร่อย กินไปหลายรอบแล้ว อันนี้เราเก็บให้หมดเลย อืม
De er blevet store, de her.
Ja, det er rigtig store. Og pæn og så dejligt og sprød. Ja.
Lige bagved dig.
Ja, det er rigtigt. <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวแบ่งให้ย่านำนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเก็บหัวหอม หอมนี่ก็เก็บหมดเลย เดี๋ยวสิเก็บหอมเมื่อไอ้เมื่อเฮ็ด คั้นส้มผัก นะคะ เออสิหงายหลัง หัวบากใหญ่ ทุกปีไม่เคยได้หัวใหญ่ๆแบบนี้จากเธอ นี่เป็นปีแรกที่เป็นหอม หัวเบิ่มมาเติมเลยนะคะ อร่อยมาก กรอบมาก เอาให้เป็นเมิดเลย อุ๊บส์ น่าจะอยากได้ตัวนี้นำ เอ่อ svigermor
Mm.
Vil du have den her? Med hjem?
Hvad er det, det hedder?
Det er bladselleri.
Er det blad? Ja, tak. Det vil jeg gerne.
Ja. ยากอะ อยากได้คือกันจ้า เอ่อภาษาเดนมาร์กเขาเรียกว่า bladselleri ก็คือขึ้นช่ายนั่นเอง เด็ดเป็น
Bare nogle få stykker.
ปะ
Det er rigeligt.
Ja, fint. Jeg er alene.
เนาะ <laughs> เพิ่นว่าอีมีต้องเอาหลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นโตคนเดียวเพิ่นว่า ลุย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 นะคะ Så næste
Og så han har travlt med det.
เดี๋ยวเราเก็บอัน ตอนนี้ค่ะ มันฝรั่งนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> กระดิดกระดอด Det er kartofler. De skal
Ja. Ja.
Det er spændende, fordi det er ikke så store planter.
Nej, nej.
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิเป็นหัวเพราะว่าต้นมันเล็กเล็ก
Se, se om der er noget under.
เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งข้างนอก เป็นหัวบ่นอโอ้โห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 
Ja. <laughs> Der var en der.
Der var en. Ej, den her, ja. Åh, der er flere.
Ja. Ja. Nej, det var et blad, der lyste.
Ja, der var blad, ja.
Ja.
Jeg henter en. Der er også dræbersnegle.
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 Uh, ja, den skal lades ud.
Nå. <laughs> Der er så mange, så jeg ignorerer det. Jeg gider ikke
Ja.
<laughs> tænke så meget mere på.
Jeg kan så allerede se en.
เอ้ย Åh, det gemmer sig der.
Ja.
Dræbersnegle. Da, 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 da. Pum, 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 pum. Er der noget? Åh, jo, jo, jo.
Ja, ja.
Mm.
Ja. De er pænere udvendigt, end de var sidste år, da jeg
ตอนนี้นะคะก็อันเก็บผักเก็บอีหยังเรียบร้อยนะคะ อันนี้ทุกอันนี้ก็คือจะให้ย้านะจ๊ะย้าเพิ่นจะเอากลับบ้านไปนำเด้อจ้ะเพิ่นมานอนค้างคืนนำเฮาคืนนึงแล้วเอ่อมื้อนี้เพิ่นก็จะกลับเฮาก็จะกลับคือกันนะคะ กลับบ้านไป อันแต่วันนี้เฮาก็ได้ของฝากนะคะ ดอกไม้ย่าก็ชอบมากเลยจ้ะแล้วก็ไอ้มีทั้งมันฝรั่งมีทั้งแครอทและผักต่างๆจากสวนเฮาทั้งหมดเลยอะจ้ะอันนี้ก็ให้ย่าไปค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นก็ชอบมาก อืม เพิ่นเฮงเฮงมักอยู่อันตัวนี้นั่น อันใหม่ๆเนี่ยอร่อยค่ะ ตอนนี้ก็เบิ่ง ผักจากสวนค่ะ กรอบๆ อร่อยอร่อยแซ่บมากนะคะ มื้อนี้ก็ขอเอาซ้ำแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในช่อง Lac Munthe นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูอะไรที่แบบว่าสนุกสนุก แบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>